เลิกสี่ขี้นี้ชีวิตดีดีแน่นอนค่ะ ขี้แรกคือขี้บ่นค่ะ เพราะบ่นไปมันก็ยิ่งทำให้เราหงุดหงิดหัวเสียจริงไหมคะ ขี้ที่สองนะคือขี้หงุดหงิดค่ะ ยิ่งเราหงุดหงิดมากเท่าไหร่เรายิ่งอยากจะระเบิดค่ะ และมันทำให้เราไม่มีพลังในการไปต่อเนาะแล้วที่สำคัญคือทุกคนก็ไม่อยากเข้าใกล้เราด้วยนะคะสามค่ะคือขี้น้อยใจค่ะพูดอะไรไม่ได้เลยดราม่าเข้าตลอดค่ะ พลังงานเสื่อมพลังงานเสียพลังงานเพลียเหลือเกินค่ะ โอกาสดึงดูดสิ่งดียากมากนะคะ ดังนั้นเลิกขี้นี้ค่ะ ขี้ที่สี่ค่ะ คือขี้สงสัยค่ะ สงสัยด้านดีๆ ใช่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าใครปั่นหรือเปล่ามึงอ๋อดูตัวอย่างค่ะว่าคนที่เขาทำเนี่ยประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่าเลิกขี้นี้ค่ะ แล้วไปเชื่อคนสำเร็จจริง บนโลกใบนี้ไม่ว่าอาชีพใดๆก็ตามมีคนสำเร็จจริงเสมอค่ะ คุณรักคุณชอบคุณอยากเป็นอะไรไปตามหาไอดอลของคุณให้เจอนะคะ คุณตาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว 20 บาทมารวยมารอบมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน5 เดือนซื้อบ้านเงินสด7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้าน คลิกโปรไฟล์ดูค่ะ